สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะอาจมีรถตักของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเป็นรุ่น เก้าสองสี่ F นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะอ่าก็แน่นอนนะครับรถตักรหัส เก้าสองสี่ แบบนี้นะครับเขาจะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ สอง คิว แบบนี้นะครับผมอ่านี่นะฮะบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มนะไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับนี่นะฮะ เก้าสองสี่ F นะครับอ่าแล้วก็ location เนี่ยแปลกไปจาก intro ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับพอดีอยู่ในช่วงจัดรถนะครับรถเขาเข้าเยอะนะครับก็อาจจะต้องย้ายไปสลับไปมานิดนึงนะครับลูกค้าไม่ต้องตกใจนะเป็นรถคันเดียวกับในตอน intro นะครับแค่ย้ายสถานที่เฉยๆนะฮะไม่ต้องแปลกใจนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ต่อมาขนาดยางของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า เลยนะครับซึ่งจะเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ สอง คิว แบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะอ่าแล้วก็สภาพยางของเขาเนี่ยก็มาถือว่าโอเคเลยนะสภาพยางสวยหมดเลยนะครับทั้งสี่เส้นเลยนะครับนี่นะฮะอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรถตักที่ใช้งานดันหิมะมานะครับผมสังเกตได้ง่ายหัวเก๋งเขาเนี่ยจะเป็นหัวเก๋งใหญ่นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีสองที่นั่งนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็เจ้าตรงนี้นะฮะนี่นะครับ ที่แขนของเขาเนี่ยก็จะมีลาย control สำหรับงานผานดันเข้ามาด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่เอาไปใช้นะฮะเป็นงานถมที่นะฮะปรับพื้นที่ถมดินพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดได้ใช้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะมีลาย control สำหรับผานดันติดมาให้เพิ่มเลยนะครับนี่นะแล้วก็ช่วงแขนของเขาเนี่ยก็สวยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามเลยนะฮะอกเพลาเนี่ยสวยหมดนะครับแห้งเดิมดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ นะ แห้งเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นชุดผ่านผ่านดันนะครับ control ผานดันนะ นี่นะครับ อ่าสำหรับหัวกงหัวเก๋งโอเคเลยนะครับเดี๋ยวดูสภาพเกียร์กันนิดนึงนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นเกียร์ torque ธรรมดารูปแบบนี้เลยนะครับสภาพเกียร์ก็แห้งดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมไหนของตัวลูกเกียร์เลยนะครับอ่าเป็นเกียร์ torque นะฮะดูแลง่ายนะครับไฟฟ้าไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวมาเปิดเครื่องยนต์ดูกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูสภาพฝั่งเทอร์โบใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยนะครับสภาพฝั่งเทอร์โบเนี่ยก็แห้งๆดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูสภาพในฝั่งของหัวฉีดกันบ้างนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะรหัสเครื่องที่เขาใช้งานอยู่นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR สามหนึ่งหนึ่งสี่นะครับตัวนี้นะครับอ่า นี่นะครับเครื่องสวยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเครื่องยนต์เขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับนี่นะฮะแน่นดีมากๆนะครับ นี่นะครับ อ่าสภาพยางเยิงเนี่ยสวยหมดนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะของเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR เก้าสองสี่ F คันนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันในที่หน้าระบบคนขับกันต่อดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test ให้ดูกันนิดนึงนะครับเราจะได้รู้ว่ากำลังของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปไปดูกันครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก เก้าสองสี่ F คันนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสองที่นั่งแบบนี้นะครับตามที่ได้แจ้งไปด้านล่างนะครับนี่นะมีที่นั่งสำหรับคนขับที่หนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับคนมองริมทางที่หนึ่งนะอ่าเป็นรถใช้งานลานหิมะมานะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ปึ๊บอ่านี่นะฮะ เงือบนี่นะครับพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ถ้าเราใช้งานบุ้งกี่ธรรมดานะครับผมมันจะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็น control สำหรับลายผานดันนะฮะเพิ่มเข้ามานะครับตามที่ได้ชี้ไปด้านล่างนะครับว่าเขามีลาย control สำหรับงานผานดันหิมะมาให้นะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าบุ้งกี่เนี่ยใช้แค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็ระบบเกียร์ของเขานะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ torque เนาะเขาจะมีเกียร์มาให้เราทั้งหมดสี่เกียร์นะครับนี่นะฮะเดินหน้าสี่เกียร์แล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์แบบนี้นะครับนี่นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test กำลังกันดูนะครับเริ่มจากการยกแขนก่อนเลยนะครับ นี่นะตัวนี้ปั๊มแรงนะกดตัวลอยได้แบบสบายๆเลยนะครับ นะ อ่าแรงดีครับแรงดีครับ นี่นะเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูนะครับ นะ โอ้แรงดีมากๆนะครับจังหวะการยกแขนขึ้นลงเนี่ยไวดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ นะ บูทเลยนะโอ้โห ไวดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของกำลังแขนนะครับเดี๋ยวเราลองมา test เกียร์ดูบ้างนะครับอันนี้ผมเริ่มตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะเดี๋ยวลองไล่เกียร์เดินหน้าไปนะครับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ถอยหลังหนึ่งสองสามสี่นะครับให้ดูกันนะครับนี่นะ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สอง นะ เกียร์สามนะครับ ก็เกียร์สี่นะครับ โอ้นิ่มดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับเกียร์ทำงานนิ่มนะจังหวะการเป็นเกียร์เนี่ย smooth ดีมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับแล้วก็เกียร์สี่นะฮะโอ้ เกียร์แรงดีนะตัวนี้นะครับเกียร์แรงเดียวมากนะทำงานได้แรงแล้วก็ไวดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับจังหวะหมุนพวงมาลัยเนี่ยเป็นไงนะฮะก็โอเคนะนิ่มดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเกียร์ดีแรงดีปั๊มดีนะครับพวงมาลัยก็ทำงานได้นิ่มดีปกติเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะนี่นะครับอ่าโอเคเลยนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR เก้าสองสี่ F คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR เก้าสองสี่ F คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็พอใครต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับรายละเอียดตอนทำงานของเขานะฮะแล้วก็เป็นวิดีโอรอบคันนะครับรายละเอียดเลยนะฮะพาทัวร์ตอนเขาสตาร์ทเครื่องเนี่ยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะนี่นะครับอ่าคันนี้ก็มาสวยนะครับเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แรงดีปกติหมดเลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัวรถตัก CATERPILLAR เก้าสองสี่ F คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะพลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ